แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะอยากพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวฮิวใจเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมกันก่อนนะคะมันยังมีมุมเล็กๆให้เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยในรูปแบบต่างๆนะคะอย่างเช่นเรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีค่ะบางปะมาหลายคนเขาถามหาแต่สวนผักลุงเปี๊ยกอยู่ตรงไหนนะคะเพราะว่าความใจดีของแกค่ะแล้วก็มีน้ำใจเปิดสวนให้ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมบ้านเก็บผักไปกินกันแบบฟรีๆเลยนะคะ
อ๋อ
เนี่ยใครที่ยังไม่รู้ว่าสวนผักลุงเปี๊ยกอยู่ตรงไหนแจ้งพิกัดให้เอาอยู่ที่หมู่ที่1นะคะบ้านตะลุ่มตำบลมะขามล้มอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ก็เป็นบ้านของลุงเปี๊ยกแกเองค่ะหรือว่านายศักดิ์ชัยพนัสดิษฐ์อายุ 61 ปีใช้พื้นที่ว่างเปล่าประมาณ 50 ตารางวาได้ปลูกพืชผักสวนครัวตั้งแต่ผักกาดขาวก็มีคะน้าก็มากวางตุ้งต้นหอมผักชีใบกระเพราโหระพาและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะความตั้งใจเดิมของลุงเปี๊ยกก็คือหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยแกก็จะใช้เวลาว่างศึกษาทดลองการปลูกผักเพื่อลดการใช้จ่ายในครัวเรือนลงลองผิดลองถูกอยู่เกือบปีค่ะทั้งการปรุงดินด้วยการเพาะเมล็ดด้วยจนได้ผลผลิตที่ดีเกินคาดปรากฏว่าพืชผักเติบโตดีมีเหลือเฟือเลยทีนี้ก็เลยคิดจะแบ่งปันกันนะคะเริ่มจากการแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านก่อนพอมีการพูดกันปากต่อปากทีนี้รู้กันทั้งหมู่บ้าน ภาษาชาวบ้านบอกโอ้รู้กันทั้งบางแล้วตอนนี้นะคะบอกว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยใจดีนะแกก็เลยเปิดสวนให้ทุกคนเก็บผักไปกินฟรีๆและฝากแจ้งไปถึงชาวบ้านพื้นที่ไหนนะคะถูกน้ำท่วมพืชผักจมน้ำตายให้มาเก็บกินที่สวนแกได้ทุกวันค่ะ
เพิ่งได้แค่6-7 เดือน
อืม
แล้วผมก็มาลองหัดทำดูว่า
ค่ะ
เป็นใน ดินมันเป็นไงทดลองตอนนี้ช่วงทดลองอยู่
อ๋อ
แล้วก็ผักที่ได้ก็เลยแจกเพื่อนบ้างอะไรบ้าง
ผักเขาอร่อยไหมพี่
ก็เหมือนแบบปลอดสารพิษอ่ะ
อ่า
มันก็เลยแบบกรอบอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็กินได้สบายใจไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างใน
อืมอันนี้คือเขาก็แจกฟรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะนี่คือจะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้สวนผักเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่าแต่ว่าทุกๆเช้าเนี่ยลุงเปี๊ยกแกมีเคล็ดลับ แกบอกว่า คนยังชอบฟังเพลงเลยทำไมผักจะไม่ชอบเปิดเพลงให้ผักฟังไปด้วยนะคะก็เรียกว่าปลูกด้วยความเพลิดเพลินและอารมณ์ดีผักก็งามงามนะคะและความมีน้ำใจของลุงเปี๊ยกนี่เองก็ได้รับน้ำใจตอบแทนกลับจากเพื่อนบ้านเช่นกันแต่ละวันจะแวะเวียนนำกับข้าวมาให้ เรานำผักของลุงไปเรานำไปต้มยำทำแกงแล้วเอามาให้ลุงนะคะกลายเป็นเรื่องน่ารักของชุมชนนี้บางวันลุงเปี๊ยกแกหุงข้าวอย่างเดียวกลับไม่ต้องเพื่อนบ้านเอากลับมาให้เองนะคะ
ครับ ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ